สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลานะครับในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลนะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2564 นะครับ เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลานะครับช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และในเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับ เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกัน 6 หมายเลขนะครับ หมายเลขแรก หมายเลข 2หมายเลข 7 หมายเลข 5 หมายเลข 8 หมายเลข 0 และหมายเลข 6 นะครับ เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ ก็จะมี 27 25 นะครับแล้วก็ 20 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียนะครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลขหมายเลขแรก หมายเลข 3 หมายเลข 9 หมายเลข 6 หมายเลข 2 หมายเลข 8 และหมายเลข 4 นะครับ เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียนะครับในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่นะครับ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ ก็จะมี39 36 38นะครับ เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกานะครับ ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับ จะมีด้วยกัน5หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข7หมายเลข6นะครับ หมายเลข8เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่นะครับหรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับท่านดูประมาณ2คู่ ก็จะมี34แล้วก็38นะครับ เป็น2คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยนะครับ สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และต้องผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นนะครับ เพื่อให้ท่านนั้น นำไปคัดหาเลขเด่นในแต่ละช่วงเวลานะครับ โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์ โดยท่านที่สนใจและติดต่อสมัครและสมัครได้ที่ สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรายการนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ